ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ผู้ที่มีตุ่มเป็นแผล อาการคล้ายถูกแมลงกัด อาจเกิดจากการติดเชื้อวัณโรคผิวหนัง อันตรายอย่างไร พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้กันครับ วัณโรคผิวหนังเป็นอย่างไรครับ
วัณโรคผิวหนังคือภาวะแผลหรือผื่นเรื้อรังที่เกิดจากการติดเชื้อไมโคแบคทีเรีย โดยเชื้อก่อโรคแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มวัณโรคที่เกิดจากเชื้อไมโคแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสหรือ ที บี และกลุ่มวัณโรคเทียมที่เกิดจากเชื้อไมโคแบคทีเรียอื่นๆ วัณโรคที่ผิวหนังจริงๆแล้วพบได้ไม่บ่อยนะคะ มักจะเกิดร่วมกับการติดเชื้อวัณโรคในร่างกาย เช่น เป็นวัณโรคปอดและมีการกระจายมาที่ผิวหนังค่ะ ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มวัณโรคเทียม เชื้อกลุ่มนี้อยู่ตามสิ่งแวดล้อมในดิน ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ระบบน้ำประปา และสัตว์เช่นแมลงหรือสัตว์น้ำ ซึ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทางการหายใจ ทางระบบทางเดินอาหาร รวมทั้งสามารถปนเปื้อนเข้าสู่ผิวหนัง ก่อให้เกิดแผลเรื้อรังได้ค่ะ
แผลที่เกิดจากวัณโรคผิวหนัง มีความแตกต่างจากโรคผิวหนังทั่วไปอย่างไรครับ
อาจจะมาด้วยแผลหรือฝีเรื้อรัง หรือเป็นลักษณะผื่นที่เป็นปื้นนูนหนาหรือก้อนใต้ผิวหนังนะคะ ในระยะเริ่มแรกอาจจะเป็นเพียงตุ่มเล็กๆ หรือตุ่มแดง โดยอาจจะทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแมลงกัด ถ้าไม่ได้รับการรักษาผื่นจะกระจายมากขึ้น เกิดความเจ็บปวด และสามารถที่จะเป็นแผลเป็น และเกิดพังผืดที่ผิวหนังได้ค่ะ ในผู้ป่วยที่เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ สามารถเกิดผื่นกระจายได้ทั่วตัว หรือผื่นลักษณะเป็นตุ่มหนองทั่วตัวได้ ซึ่งการวินิจฉัยจำเป็นจะต้องได้หนองหรือชิ้นเนื้อบริเวณเนื้อเยื่อที่ติดเชื้อ เพื่อตรวจทางห้องปฏิบัติการ รวมทั้งการเพาะเชื้อและการตรวจทางพยาธิวิทยา เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้องและนำไปสู่การรักษาที่เหมาะสมค่ะ
ป้องกันอย่างไรให้ปลอดภัยจากวัณโรคผิวหนังครับ
รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อวัณโรค โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่เป็นวัณโรค สำหรับการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อวัณโรคเทียมที่ผิวหนัง คือการหลีกเลี่ยงการเกิดบาดแผลค่ะ พยายามไม่สัมผัสแหล่งน้ำตามธรรมชาติ หรือสัตว์น้ำนะคะ หรือหลีกเลี่ยงหัตถการต่างๆ ที่ทำให้เกิดบาดแผลที่ผิวหนัง เช่น หัตถการที่เสริมความงาม ฝังเข็ม การสัก ที่ใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ไม่สะอาด หรืออาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้ออยู่ค่ะ
ปลอดภัยจากวัณโรคผิวหนัง รักษาความสะอาด กินร้อน ช้อนกลาง สวมหน้ากากอนามัย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน